สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือเรียนในรายวิชาพื้นฐานภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต วรรณคดีลำนำ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งกันนะคะ บทที่สี่ ฝนตกแดดออก ฉันชอบสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า ฉันชอบแดดจ้า ฟ้าสวยสดใส ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินไป ฟังเพลงกับฉันไหม มาสิมาฟัง ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ฝนตกแดดออก นกกระจอกบินมา ฟ้าใสแดดจ้า ต้นหญ้าเอนไหว ร้องรำทำเพลง ครื้นเครงหัวใจ เธอชอบบ้างไหม มาสิมาร้องเพลง